สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชวนทำแหนมกินกันนะคะ ก็มาดูส่วนประกอบนะคะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้โรสไปเจอ เนื้อหมูนะคะ เป็นแบบนี้เขาลดราคา ซึ่งเขาจะทำเอาไว้แบบย่างสเต็กนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะทุบๆมาแล้ว แต่ว่าเราก็จะต้องมาทำการนวดกันสักหน่อยนะคะ อันนี้จะใช้อยู่ที่ 1 พาวหรือครึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็หนังหมูนะคะ หนังหมูอันนี้ซื้อมาจากร้านเวียดนามนะคะ ที่เขาหั่นแล้วนะคะ จะเป็นเส้นๆแบบนี้ ก็จะต้องให้เขาละลายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามา ทำนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำหนังนะคะด้วยว่าทำยังไงนะคะ แล้วก็ผงแหนมนะคะ แล้วก็กระเทียม 1 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่สัดส่วนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชามผสมนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาเนื้อหมูที่เราได้มาลงในชามก่อนนะคะ อันนี้คือถ้าใครไม่มีหมูบดที่เขาบดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหมูที่ไม่ติดมันเลยนะคะ พอดีโรสไปเจอที่ร้านแล้วก็ที่เขาบดไว้แล้วไม่มี แต่อันนี้เขาจะแบบเหมือนกับว่าเขา ทุบมาไว้แล้วนะคะ ก็ไม่ยากต่อการที่เราจะมา คลุกเคล้าแหนมนะคะ ตัวนี้ก็คือโรสจะเอาไปแช่ให้เขาเย็นจัดมากๆเลยนะคะ แล้วเราค่อยเอามาทำแหนม เพราะว่า วัสดุ จะต้องเย็นจัดๆเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ หนังที่โรสเอาไป ละลายแล้ว แล้วก็ซับน้ำให้แห้งเรียบร้อย แล้วก็โรสก็ไปแช่เย็นเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเย็นจัดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ใส่กระเทียม ค่ะ ตามด้วยผงแหนมนะคะ ดูตามสัดส่วนด้านหลังซองเลยนะคะ ก็คือหมูครึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็หนังหมูประมาณ 250 กรัม มากหรือน้อยก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็สำหรับแหนม 1 ซองนะคะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต้องออกแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมูที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่หมูบดนะคะ มันยังเป็นแผ่นๆอยู่นะคะ เราต้องออกแรงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราจะไม่นวดนานเกินไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าใส่ถุงทำยังไงค่ะ วันนี้โรสใช้เป็นถุงซิปล็อกนะคะจะง่ายสำหรับคนที่ไม่ต้องมัดนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เลย วิธีการนี้เราจะเรียกว่าเราจะทำแหนมแบบเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็ตักแหนมเข้าไปในถุงเลยนะคะ ก็ทำการไล่ลมนะคะ ขั้นตอนนี้ใครจะใส่พริกหรืออะไรก็ได้นะคะ พริกสดลงไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็จะเรียกชื่อแหนมอันนี้เรียกว่าแหนมแผ่นนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นแผ่นค่ะ พอไล่ลมได้แล้วเราก็มาเช็คทีนะคะ เราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีฟองอากาศนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ทำเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าแหนมเขาจะจับตัวเร็วมาก ค่ะ พอไล่อากาศได้ที่นะคะ แล้วก็ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งนะคะ พยายามรีดให้เขาไล่ลมได้เยอะๆที่สุดเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถุงหนึ่งนะคะ รอบนี้เราจะทำแฮมแหนมได้2ถุงนะคะ รีดให้ แน่นๆเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้แหนมของเรา2แผ่น ค่ะ แล้วก็ วางไว้ที่อุณหภูมิห้องก็คือที่โต๊ะหรืออะไรนะคะ ก็ พรุ่งนี้เราก็มาดูกัน แล้วก็ ทานได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ